สวัสดี FC คนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ ครับวันนี้มีของแรงหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน นี่ เลทพันล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ของแรงเลยนะครับวันนี้ ของแรงหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะฮะ ดูกล่องนะครับลักษณะของกล่อง โอ้ย ศัพท์วัยรุ่นนะครับเรียก rare item <laughs> rare item นะครับ โอ้ยสุดยอด ได้มาหนึ่งลุ้นนะครับ ซีลมาอย่างหนาแน่น โอ้โหไม่อยากจะแกะเลยนะครับ แต่เอามาเพื่อ FC นะครับได้ดูนะครับ ทีมงานจะสร้างเป็นทีมงาน นะครับ เรทพันล้านนะครับทีมงานเดียวกับหลวงพ่อรวยนะครับ มาเลยครับมาดูกันเลยครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ซีลเดิมๆซีลเดิมๆครับ มา หนึ่งรุ่น โอ้โหเนื้ออะไรครับ เนื้ออะไรครับเนื้ออะไรโอ้โหยาแดง ยาแดงนะครับโอ้ย ขออนุญาตไปดูใบรายการก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรเหมือนกันน่าจะอัปปาก้าหรือเนื้อเงินนะครับ ไม่แน่ใจเลยนะครับ โอ้โหสวยงามครับสวยงาม ยาน้ำเงินนะครับ ลงยาน้ำเงิน นะครับ ขอบแดงนะครับ โอ้โหสวยงามมากรุ่นนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวแกะมาดูเลขดีกว่า ซีลเดิม แกะมาลุ้นเลขกันดีกว่านะครับนะฮะ โอ้โห จะสวยไปไหนครับพี่น้อง4 บาทนะครับเรทพันล้าน มาลุ้นเลขครับ1 2เลข อะไรนะครับ1673 1673ครับ แป๊บหนึ่งผมจะ ซูมให้ดูใช้กล้องซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ1673โอ้โห ดีไหม168นะครับ673เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับเป็นโค้ดเลเซอร์ ไม่ใช่โค้ดตอก นะครับ จะเป็นเลเซอร์แล้วก็มีโค้ด ยันตัวนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอ้โหเนื้ออะไรเนาะน่าจะอัปปาก้านะเดี๋ยวผมไปดูบรรยายการกันแป๊บหนึ่งนะครับ ไปดูมาแล้วนะครับน่าจะรายการที่9นะครับ เนื้อชุบเงิน นะครับ เนื้อชุบเงินลงยาน้ำเงิน ครับตอนแรกนึกว่าเนื้อเงินนะครับ แต่ว่า มาดูที่จำนวนการจัดสร้างนะครับ หมายเลข 1,000 กว่านะครับน่าจะเป็นเนื้อ ชุบเงินนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินจะสร้างแค่888เส้นนะครับ โอ้โหเงาวิบวับนะครับเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับ ไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะครับ สวยงามอีกแล้วรุ่นนี้นะครับน่าเก็บสะสมนะครับ ชมรมคนรักพระเครื่องนะครับไม่ควรพลาดรุ่นนี้นะครับ เรทพันล้านนะครับ ตอนนี้เห็นเขาประมูลกันอยู่ที่ รุ่นละ 1,200 นะครับ 1,200 1,300 แล้วนะครับ ปิดจบที่ 1,200 1,300 นะครับ นี่ผมได้ราคาจองมาก็ราคาจะต่ำกว่านั้นนะครับ โอ้แต่รุ่นนี้ถ้า เอาไปปล่อยก็มี สัก 1,500 นะครับถึง 2,000 นะครับ ครับสวยอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ